สวัสดีค่ะ พาชมที่ดินเปล่านะคะ วันนี้อยู่ใกล้วัดบ้านเด่นเลยค่ะ เขตเทศบาลเมืองแกนนะคะ อำเภอแม่แตงเชียงใหม่ค่ะ ห่างวัดบ้านเด่นเพียง สาม กิโลเองนะคะ เนื้อที่ สองร้อยยี่สิบเก้า ตารางวาค่ะ โฉนดสี่เหลี่ยมสวยนะคะ ติดถนนคอนกรีตค่ะ น้ำไฟพร้อมเลยนะคะ อยู่ในหมู่บ้านนะคะ หน้ากว้าง ยี่สิบห้า เมตรค่ะ ลึกประมาณ สี่สิบเจ็ด เมตรนะคะ ที่ดินเป็น slope ค่ะเนิน slope จากด้านหลังที่มาด้านหน้าที่นะคะ ด้านหลังเห็นวิวดอยด้วยนะคะ ติดถนนสองด้านค่ะ แปลงนี้นะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ หน้าที่ดินหันไปทางทิศตะวันออกค่ะ ฮวงจุ้ยดีเลยนะคะ ด้านหลังที่ดินนะคะ จะติดกับสวนลำไยค่ะ ด้านหน้าเป็นบ้านเพื่อนบ้านนะคะ ซ้ายมือของที่ดินก็เป็นบ้านเพื่อนบ้านค่ะ แปลงนี้พร้อมปลูกบ้านได้เลยนะคะ ไม่ต้องถมค่ะ ห่างถนนเส้นเขื่อนแม่งัดเพียง สอง กิโลนะคะ เดินทางไปเขื่อนแม่งัดเพียง เจ็ด กิโลค่ะ แล้วก็เดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่ ประมาณ ห้าสิบ นาทีนะคะ ขายที่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาท ราคานี้รวมโอนให้ด้วยนะคะ สนใจโทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด แปด เจ็ด สอง แปด ห้า ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ